วันปฏิหาตะบาดีที่ หนึ่งตะตาตาลม
กร
ตะนะ
กฎาคม
ตะตาลมปาตาตาห้าหกสิบสี่
เรียง
เทียน
เรียง
เทียน
ลำดับ
ดำตับ
เหตุการณ์
ตือตา
โดยเขียนเลข
โตเทียนเย่1 1 ถึง 5
ลงใน
ตรงกัน
สี่เหลี่ยม
ดียำ
ตาม
ตับ
ลำดับ
ลำดับ
ให้ถูกต้อง
ห้าถูกต้อง หนึ่ง
เด็กชาย
จุดการ
กมล
ตะบน
เป็นเด็กที่
เป็นจะที่
ซุกซน
จุดต้น
มาก
มา
ในวันหนึ่ง
ตันวันหนึ่ง
ขณะ
ตายะ ที่
เด็กชาย
ที่ได้
กมล
ตะนน
กำลังวิ่ง
ตำทางวิ่ง
ไล่กับเพื่อน
ได้ตับเพื่อน
บนทางเท้า
บนตาเท้า ตา
เขาวิ่งหนี
เอาวิ่งหนี
เพื่อน
เพื่อน
ลงไป
ลงไป
บนถนน
บนถนน
โดยไม่
โดยไม่
ทันระวัง
ทางทางวัน
รถ
รถ
ที่
ที่
แล่นมา
นั่นมา
แล่นมา
ดึงมา
แล่น
ได้
มา
มา
จนถูก
นั่นคือ
ครูสมชาย
คือตำนาน
ที่ขี่
ที่สี่
จักรยาน
จักรยาน
มาชน
มาชน
ล้มลง
ล้มลง ตาบ
ครูสมชาย
คือตำนาน
รีบ
ยิ่ง
เข้ามาดู
เข้ามาดู
เด็กชายกมล
จิตาตำบล
แล้ว
แล้ว
สอบถาม
คำถาม
อาการ
ตาจาน
บาดเจ็บ
บาดเจ็บ ดี
เด็กชายกมล
จิตาตำบล
บอกว่า
บอกว่า
รู้สึกเจ็บ
รู้ เจ็บ
ที่ข้อเท้า
ที่ข้อเท้า
ครูสมชาย
ครูสมชาย
อะไรเนี่ย ตรวจดู
ตรวจดู
แล้ว
แล้ว
บอกว่า
บอกว่า
ข้อเท้า
ข้อเท้า
อาจจะแพลง
อาจจะแพลง ห้า
ครูสมชาย
ครูสมชาย
จึงอุ้ม
จึงอุ้ม
เด็กชายกมล
เด็กชายกมล
ขึ้นซ้อนท้าย
ขึ้นซ้อนท้าย
รถจักรยาน
รถจักรยาน
เพื่อที่จะ
เพื่อที่จะ
พาไปหาหมอ
พาไปหาหมอ ไปหา